ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ดินแดนแห่ง หอพระงดงามล้ำค่า ยางพาราเพื่อการเรียนรู้ มุ่งสู่คุณภาพมาตรฐาน ศูนย์บริการ ไอ ซี ที ตำบล นำชุมชนสู่ความพอเพียง โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง ปัจจุบันมีนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครู สิบ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน บุคลากรวิทยาศาสตร์ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สอง คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม เก้า ห้องเรียน มีครูแกนนำในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาทั้งหมดรวม สิบห้า คน ผู้บริหาร ภายใต้การบริหารของนายพรประเสริฐศรีสุนาครัว ผู้อำนวยการโรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้พัฒนาโรงเรียนจนได้รับรางวัลเกียรติบัตร โรงเรียนแบบอย่าง การจัดการเรียนการสอน และการบริหารการจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน การจัดการที่อยู่อาศัยที่มีความพอเพียง มีเหตุมีผลในการสร้างบ้านพักอาศัย มีความพอประมาณ เหมาะสม แก่ฐานะ มีการเก็บออม เพื่อประกันสุขภาพ และประกันความเสี่ยง หลังเกษียณอายุราชการ มีอาชีพเสริม และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หลังเลิกเรียน และวันหยุดราชการ เช่น ปลูกปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ยางพารา เลี้ยงปลา พืชผักสวนครัว เป็นต้น ทำให้เป็นที่ยอมรับในสังคม และเป็นแบบอย่างของความซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน นอกจากนั้นยังมีความสามารถในการถ่ายทอด เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารงานในชุมชนและโรงเรียน และให้การสนับสนุน การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยดีเสมอมา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนคำกุงประชานุกูล มีการออกแบบการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมที่รับผิดชอบจนเห็นผล มีการนำฐานการเรียนรู้ต่างๆ มาจัดทำสื่อขยายผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีความสามารถในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ครบทุกคน สามารถถ่ายทอดเป็นประสบการณ์ และให้ความรู้เป็นวิทยากรประจำฐานการเรียนที่ตนเองรับผิดชอบ และร่วมเป็นคณะวิทยากร บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ เช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และการศึกษาเทศบาลตำบลหัวนาคำ นักเรียน โรงเรียนคำกุงประชานุกูล มีนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด สิบเจ็ด คน มีความสามารถในการบรรยาย และนำความรู้ไปปฏิบัติจนมีผลดี เป็นตัวอย่างแก่นักเรียนคนอื่นๆ จนเห็นผล ตลอดจนเป็นคณะได้นำเสนอความรู้เกี่ยวกับฐานการเรียนรู้ต่างๆ แก่หน่วยงานและประชาชนที่สนใจ คณะกรรมการสถานศึกษา ในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาทุกครั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนได้จัดให้มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และเมื่อคณะกรรมการสถานศึกษาได้เยี่ยมชมการนำเสนอตามฐานการเรียนรู้ต่างๆ ของทางโรงเรียนแล้วจึงเห็นคุณค่า ให้การสนับสนุนทั้งแรงงานและทรัพยากรต่างๆ ในการจัดทำฐานการเรียนรู้และบริจาคเงินสนับสนุนกิจกรรม ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ทราบและเข้าใจในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปฏิบัติในครัวเรือน พร้อมทั้งคณะกรรมการที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวนาคำ ยังนำเข้าบรรยายเพื่อเสนอของงบประมาณจากเทศบาลตำบลหัวนาคำ ให้การสนับสนุนงบประมาณ เช่น ฐานการเรียนรู้เห็ดนางฟ้าของหนูดี ฐานการเรียนรู้ปลาดุกสร้างรายได้ เป็นต้น การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้มีการวางแผนการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด ร่มรื่นสวยงามอยู่เสมอ โดยการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลรักษา มีการจัดทำห้องศูนย์นิทรรศการ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบให้ครูและนักเรียนรับผิดชอบการรักษาความสะอาด การจัดตกแต่งอาคารสถานที่บริเวณฐานการเรียนรู้ คณะกรรมการสถานศึกษาและประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และให้เงินสนับสนุนการจัดทำฐานการเรียนรู้ เช่น บริจาคเงินซื้อเครื่องดนตรีในการจัดทำฐานการเรียนรู้ เรื่องตามฮอยอีสานดนตรีพื้นบ้านตามวัฒนธรรม บริษัท เอ ที Honda ร่วมบริจาคสนับสนุนเงินทุนในฐานการเรียนรู้ มีมวยไทยสร้างสรรค์ พิชิตฝัน วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี โรงเรียนคำกุงประชานุกูล ได้มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ในลักษณะของฐานการเรียนรู้ทั้งหมด สิบเจ็ด ฐาน โดยได้มีการประเมินผลการใช้ มีการบันทึกสถิติผู้ใช้ฐานการเรียนรู้ และมีการพัฒนาปรับปรุง เพิ่มเติมฐานการเรียนรู้ขึ้นประจำทุกปีการศึกษา โดยมีฐานการเรียนรู้ด้านฐานต่างๆ ดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง ขอไข่ในเล้า กอไก่ในลาน ฐานการเรียนรู้ที่สอง พืชกินพืช ใบไม้หมักจากพืชยืนต้น ฐานการเรียนรู้ที่สาม ปลาดุกสร้างรายได้ ฐานการเรียนรู้ที่สี่ ขยะเงินล้าน ฐานการเรียนรู้ที่ห้า ปลานิลสินทรัพย์ในน้ำ ฐานการเรียนรู้ที่หก กล้วยสารพัดนึก ฐานการเรียนรู้ที่เจ็ด ปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษเพื่อชีวิตพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่แปด เกาซูอเมซอน ต้นไม้ไข่น้ำ ฐานการเรียนรู้ที่เก้า เห็ดนางฟ้าของหนูดี ฐานการเรียนรู้ที่สิบ มะนาววงบ่อ ฐานการเรียนรู้ที่สิบเอ็ด มหัศจรรย์ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว ฐานการเรียนรู้ที่สิบสอง สหกรณ์สอนหนูพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่สิบสาม มีมวยไทยสร้างสรรค์ พิชิตฝันวิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี ฐานการเรียนรู้ที่สิบสี่ ตามฮอยอีสานดนตรีพื้นบ้านตามวัฒนธรรม ฐานการเรียนรู้ที่สิบหก น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง ฐานการเรียนรู้ที่สิบเจ็ด ผักไฮโดรโปนิก ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนคำกุงประชานุกูล จึงเป็นสถานที่ศึกษาดูงานเป็นเครือข่ายของโรงเรียนภายในกลุ่ม เพื่อรับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง เทศบาลตำบลหัวนาคำ ให้เกียรติโรงเรียนเป็นคณะวิทยากรในการบรรยายความรู้ เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขยายชุมชนตามโครงการของทางเทศบาล พร้อมทั้งให้การสนับสนุนเงินทุน หมุนเวียนในฐานการเรียนรู้ทุกปี จากการดำเนินงานในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาของโรงเรียนคำกุงประชานุกูลนั้น ได้ดำเนินการโดยความร่วมมือร่วมแรงใจของผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยความเข้มแข็ง ภายใต้การร่วมมือสนับสนุนของชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะครู และผู้บริหารในโรงเรียนเครือข่าย ที่จะทำให้โรงเรียนคำกุงประชานุกูล บรรลุตามอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพสมบูรณ์เยี่ยม เต็มเปี่ยมทักษะชีวิต และบรรลุผลในการนำเสนอ ขอรับการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ขอบคุณและสวัสดีครับ